ซุ้มประตูโค้งเบลสนี่เราทำสำเร็จเรามาถึงแล้ว โอ้ขอบใจมากนะ ขอบใจมากเลยทุกๆคน ไปก่อนนะไป ฮะ มีเพื่อนที่พร้อมคอยช่วยเราก็ดีนะ
ฉันรู้ทิ้งเป็นเพื่อนสนิทของฉัน เราควรจะให้อภัยแก่กัน ต้องมีสักคน ที่ยอมเป็นฝ่ายไปง้อก่อน
ใครล่ะ
ใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทิ้ง
ใครนะ
ทิ้งไงเธอโทษผมที่ทำคาถานั่นหัก
ใครนะ
ทิ้งไง ผมรู้ว่าเธอกำลังกดดันมากแต่เธอไม่ควรทำแบบนั้นกับผม เธอควรจะขอโทษสิ
ใครเหรอ
ผม ขอบคุณมากนะลุงฮูกรู้มากคุณฉลาดล้ำเลิศกว่าสัตว์โลกใดๆเลย
พวกนั้นแกล้งผู้เยาะเย้ยกางเกงฉันอีกแล้วล่ะ
ใครเหรอ
ก็พวกที่อยู่คลังพัสดุพวกเขาชอบเรียกมันว่ากระโปรง
เฮ้ยทิ้ง ฉันเอง ฟังนะ ฉันรู้ว่าเธอโกรธฉันโอเคแต่ มีบางอย่างที่ฉันต้องบอกเธอ ทิ้ง มีใครอยู่ไหม พลอยสีน้ำเงิน อะไรเนี่ย
วันสุดท้ายแล้วเบลส เราต้องหาเรือนั้นให้เร็วที่สุด
ห้ามเดินผ่านสะพานยักษ์ลึกลับ
สะพานยักษ์เหรอ นึกว่าสะพานเก็บเงินซะอีกฟังนะพวกฉันไม่อยากมีปัญหาหรอกนะ
เราคือองครักษ์คุ้มกันสะพานอะไร
นี่เป็นตาฉันพูดเตือนถึงลางบอกเหตุเซอร์เบอร์
ไม่บื้อ
เซอร์เบอร์
ไม่บื้อ
เซอร์เบอร์
ไม่ เฮ้ย แต่นายพูดแล้วเมื่อคราวก่อน
นั่นมันนานกว่า300 ปีมาแล้วนะ
เอ้ย งั้นว่าไป
เราคือองครักษ์คุ้มกันสะพานลึกลับแห่งนี้จงไปซะก่อนที่เราจะบดกระดูกของเธอมาทำที่นอนของเรา
ขนมปัง
อะไร
เขาต้องพูดว่าก่อนที่ฉันจะบดกระดูกของเธอมาทำขนมปังไม่ใช่ที่นอน
โอ้จริงเหรอ ใครอยากจะทำขนมปังจากกระดูกเล่าเดี๋ยวได้ฟันหักหมดหรอก
แล้วใครอยากนอนที่นอนที่ทำจากกระดูกนอนแข็งเจ็บหลังแถมคอเคล็ดอีกต่างหากเจ้าสมองทึบ
อย่ามาด่าประจานกันต่อหน้าเหยื่อได้ไหม